สวัสดีครับ พัดลมดูดอากาศในห้องน้ำ ไม่ค่อยแรง ดูดแบบเบาๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันครับ เดี๋ยวเราจะลอง เปิดดูนะครับว่าพัดลมเป็นยังไง ครับ อันนี้คือผมเปิดแล้วนะครับ แต่ดูพัดลมแบบ เบามากนะครับ เสียงก็แทบที่จะไม่มี นะครับ ดูดแบบอ่อนๆ อันนี้คือเป็นพัดลมดูดอากาศในห้องน้ำนะครับ คือจะ หมุนเบามากนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก ช่วงก่อนจะ ดูดอากาศแรงนะครับ พัดแรง แต่ตอนนี้ ดูดแบบเบาๆ พัดแบบเบาๆนะครับ ซึ่ง เบื้องต้นผมสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสี่เหลี่ยมนี้ก็คือ อาการแบบนี้น่าจะเกิดจากตัว capacitor นะครับ บางคนเขาก็เรียกว่าตัว cap นะครับ หรือบางคนก็เรียกตัว capa นะครับ ชื่อเต็มๆก็คือ capacitor เป็นตัวเก็บประจุ นะครับ ก็ คือตัวเก็บประจุเขาจะมีค่าไฟของเขาอยู่นะครับค่าค่าไฟตัวเก็บประจุ ดังนั้นแล้วถ้าค่าของเขา อ่อนลงนะครับ ก็จะทำให้ มีผลต่อพัดลมที่หมุนช้าลงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะลองมา เปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ดูว่าพัดลมจะแรงขึ้นหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ แต่เบื้องต้นเดี๋ยวผมก็จะลอง แกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยว จะลองแกะออกมาก่อน ครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะ ใช้บัตรกีนะครับในการ บัตรกีออกนะครับ ก็ต้องใช้บัตรกีในการ เอาสายไฟออกก่อนนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ออก ครับ เมื่อกี้ผมก็ถอดเจ้าตัว capacitor ออกมาแล้วนะครับ ก็ capacitor ตัวนี้ คือเขียนด้านหลังตรงนี้นะครับว่าหนึ่งไมโครฟารัด นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาวัดดูว่า จะเหลือค่าไฟเท่าไหร่นะครับหนึ่งไมโครฟารัด นะครับ ก็ใช้มิเตอร์เช่นเคยนะครับ ผมก็จะหมุนไปตรง สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง กล้องไว้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะตั้ง เครื่องวัดไว้ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมา วัดกันดูนะครับว่า ค่าไฟจะ เป็นเท่าไหร่นะครับ ครับตอนนี้ค่าไฟขึ้น สามร้อย เก้าสิบสาม นาโนฟารัดนะครับ ก็ค่าไฟอ่อนมากนะครับ คือ ค่าไฟตัวนี้นะครับจริงๆแล้วก็คือเมื่อกี้ผมบอกว่า ค่าไฟของเขาต้องเป็น หนึ่งไมโครฟารัดใช่ไหมครับหนึ่งไมโครฟารัดก็เท่ากับ หนึ่งพัน นาโนฟารัดนะครับ หนึ่งพัน นาโนฟารัด แต่ตอนนี้ วัดแล้วเหลือแค่ เดี๋ยวนะฮะ สามร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับเมื่อกี้สามร้อยเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ใช่ไหมครับมันก็ค่าใกล้เคียงนะครับคือจริงๆแล้วต้องเป็น จริงๆแล้วต้องเป็น หนึ่งพัน นาโนฟารัดแต่ค่าไฟตอนนี้เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบ นะครับนาโนฟารัดซึ่งคือค่าไฟอ่อนลงไปเกินครึ่งเลย ดังนั้นแล้วก็น่าจะตัวนี้ก็คือไม่คือไม่มีไฟแล้วนะครับค่าไฟจาก หนึ่งพัน นาโนฟารัดเหลือแค่สามร้อยกว่าอย่างเงี้ยนะครับหายไปตั้ง ห้าหกร้อย นาโนฟารัดนะครับดังนั้นแล้วค่าไฟของเขาอ่อนอย่างหนึ่งผมจับดูแล้วนะครับก็คือมันจะแบบนูนๆบวมๆออกมาดังนั้นแล้วตัวนี้ก็ ใช้ต่อไปนานๆก็อาจจะ อันตรายได้นะครับผมก็เลยไปซื้อซื้อตัวใหม่มาก็คือตัวนี้นะครับรูปร่างอาจจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ค่าไฟเท่ากันนะครับก็คือหนึ่ง หนึ่งไมโครฟารัดนะครับเราดูจากตรงนี้นะครับไมโครฟารัด ดูจากตรงเดี๋ยวนะฮะ กล้องไม่ค่อยซูมนะอ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์ ไมโครฟารัด อ่าตรงนี้นะครับ ก็คือเท่ากับ หนึ่งพัน นาโนฟารัด นะครับดังนั้นแล้ว ถึงแม้รูปร่างไม่เหมือนกันแต่ค่าไฟเท่ากันก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ลองเปลี่ยนแทนดูว่าพัดลมจะหมุนแรงขึ้นไหมนะครับเราจะเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวไป อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดดูว่า ตรงนี้เขียนว่าหนึ่ง ไมโครฟารัดจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับจะ ตรงกับค่าไฟที่ ที่เขาเขียนไหมนะครับเพราะว่าอันนี้ผมซื้อมาใหม่นะครับอ่า อ่ะ อ่ะสังเกตในจอนะครับก็คือ หนึ่งจุดศูนย์สองเจ็ด ไมโครฟารัด ก็ถือว่าค่าไฟตรง นะครับอ่า หนึ่งจุดศูนย์สอง ใช่ไหมครับ ก็ค่าไฟตรงตามที่เขาได้ระบุเอาไว้ตรงสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ดังนั้นแล้วอันนี้คือไฟเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับว่าซื้อมาเป็นของใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกันเลยนะครับ ก็ มารับชมกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้ง ตัว capacitor ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ ติดตั้งก็คือไม่ยากนะครับ เราก็แค่ ขันน็อตเข้าไปยึดติดแค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวนี้มันจะแบบนูนๆออกมาแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำคัญคือไม่ให้มันไปโดนใบพัดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนสายไฟสอง สอง สองสายนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็คือจะใช้สายเดิมของเขานั่นแหละนะครับ ตรงนี้หนึ่งสายนะครับ แล้วก็ด้านนี้หนึ่งสายเอาไปเชื่อมต่อกับสองสายนี้นะครับ ก็ สายไหนก็ได้นะครับ ซ้ายขวาสายไหนก็ได้ก็คือเขาไม่มีขั้วนะครับ ก็สลับ ขั้วได้นะครับสำหรับ คาปาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมติดกัน นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใช้สายเดิมเลยนะครับ ก็ใช้บัตรกีเชื่อมเรียบร้อยนะครับสองเส้น เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบกันนะครับว่า พัดลมจะแรงขึ้นไหม ครับ ตอนนี้ พัดลมทำงานนะครับ รู้สึกว่า ตอนนี้พัดลมแรงขึ้นนะครับ สังเกตจาก เสียงดังขึ้นนะครับ จาก ครั้งที่แล้ว ที่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนก็คือเสียงพัดลมแทบที่จะไม่มีเสียงเลยนะครับ ก็คือมันอ่อนมาก ตอนนี้ดังขึ้นนะครับ ก็ สรุปนะครับ สรุปสาเหตุของพัดลม พัดเบาก็คือเกิดจากตัว capacitor นะครับ ซึ่งมีค่าไฟอ่อนลง พอเปลี่ยนปุ๊บก็ทำให้พัดลมทำงานได้ตามปกตินะครับ แรงตามปกติ อันนี้ก็เป็นการ แก้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับพัดลมดูดอากาศในห้องน้ำหรือว่าพัดลมดูดอากาศในห้องอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีปัญหาแบบนี้ในการที่ว่าพัดลมดูดอากาศเบานะครับ เราลองเปลี่ยนตัว capacitor ดูนะครับ ซึ่ง capacitor เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าค่าไฟของ capacitor ตัวนั้นๆ ค่าไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างตัวนี้ของผมก็หนึ่งไมโครฟารัดนะครับ ผมก็ไปซื้อตัวหนึ่งไมโครฟารัดนะครับ ให้ตรงกับค่าเดิมของเขานะครับ เอามาเปลี่ยนแค่นี้ก็ สามารถที่จะแก้ปัญหานะครับ พัดลม หมุนเบาแบบนี้ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ยังไงก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ